เล่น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 
ดึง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 
ดีด้วยนะ
ดึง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 
ใครเปิดประตู อะไรอ่ะ อะไร อะไรเนี่ย ก็บอกอะไรก็ก็บอกเรียกมาเรียกมา
<laughs>
เขาบอกไปข้างใน
ใส่ก้นโชว์ย่ายัง ไหนใส่ก้นนี้ไหนเต้น Barbie Girl ให้ย่าดูยังอะ ฮะ ไม่เต้น Barbie Girl ให้ย่าดูบ้าง
บอกปาพี่แก
เออ Barbie Girl ให้ย่าดูหน่อย ไปจิ ไปเร็ว เต้น Barbie Girl ให้ย่าดูโอ้ยมี่